แปดร้อยหัวนี่เปิดกี่ครั้งครับตอนนี้
ครั้งเดียวครับ
เหลือครั้งเดียว
เหลือครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลยจริง ๆ เลย
ครั้งเดียว ครั้งหนึ่งเปิดครั้งเดียวอันนี้ก็คือ
ผมไม่ค่อยผมไม่เชื่อตอนแรก ผมจะลองข้างหนึ่งก่อน
ครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยเปิดดู แต่ก่อนเครื่องข้างนู้นมันจะเป็นระบบสองครั้งรดน้ำสองครั้ง
อ่า
เปิดสองล็อก เปิดทีเดียวใช้เครื่องเล็กเครื่องสามแรงเปิดหมดเลยทั้งร้อย
อืม
อืม
สองร้อยต้น
ครับ
โอ้เหลือเชื่อ
ครับเกษตรทันใจนะครับวันนี้เรามาอยู่ที่
ตั้งแต่
สวนเจ๊จู
สวนเจจู
นะครับ
ตำบลสะเดา
ซึ่งก็อยู่กับลูกชายสุดหล่อนะครับนานิกนะครับสวนนี้อยู่อำเภอสะเดา
ครับ
จังหวัดสงขลานะครับ
ใช่
ก็วันนี้มากับพี่บีด้วย
ครับ
นะครับเรา มารีวิวหลังจากปรับปรุงระบบน้ำ
ใช่
ที่สวนนานิก สวนนี้ของนานิกอายุกี่ปีแล้วนะครับ
สี่ปีสี่เดือนครับ
สี่ปีสี่เดือนนะครับก็คือเดิมเนี่ยของนานิกแปลงเนี่ยทั้งแปลงเนี่ยกี่ต้นครับ
สี่ร้อยต้นครับ
สี่ร้อยต้นแล้วก็เมื่อก่อนเนี่ยจากเมื่อก่อนเนี่ย เราใส่หัวน้ำปกติต้นต้นละสองหัวนะครับ
สปริงเกอร์ปกติ ต้นละสองหัว
ต้นละสองหัวเปิดน้ำ กี่ครั้งครับกว่าจะเสร็จ
ก็ทั้งหมดมันหกล็อก ล็อกละยี่สิบห้านาทีประมาณครึ่งชั่วโมงใช้เวลาก็สามชั่วโมงนะครับ
ก็ร่วมสามชั่วโมงนะครับจากหัวเดิม
ใช่
ปั๊มห้าแรง
ห้าแรงมิตซู
อ่าปั๊มห้าแรงแล้วก็เมนสี่นิ้ว
มินสี่นิ้ว
บินท่อเมนสี่นิ้ว
เมื่อก่อนเนี่ยก็เปิดครั้งละล็อก ถ้าเปิดครั้งละสองล็อกมันจะเป็นยังไงครับ
ไม่น้ำไม่ออกครับมันสปริงเกอร์ไม่หมุน
น้ำมันจะแรงดันจะไม่พอแล้วก็น้ำมันจะออกน้อยใช่ไหมวงไม่กว้าง
ไม่พอ เลอะน้อยครับ วงไม่กว้าง
นะ แล้วก็นั่นนี่ก็เลยลองปรับเปลี่ยนนะครับเพราะฝั่งนี้มันมีสองโซน
ปรับเปลี่ยน ใช่
โซนฝั่งนู้นสองร้อยฝั่งนี้สองร้อย
ครับ
อ่าโดยประมาณ ก็จาก อ่าโซนนู้นก็เปิดได้ครั้งเดียว
ใช่
นะครับ แล้วพอ พึงพอใจในรอบแรก
สุดยอด
ว่าเปิดน้ำแล้วเฮ้ยมันเปิดได้ทีเดียว
อืม
ก็เลยปรับ
ยอมรับเลย
ปรับปรับหมดเลยนะครับ
ปรับมาเลย
ปรับใส่หัวฟินแปดหมดเลยทั้งแปลงก็ประมาณแปดร้อยหัว แปดร้อยหัวนี่เปิดกี่ครั้งครับตอนนี้
ครั้งเดียวครับ
เหลือครั้งเดียว
เหลือครั้งเดียว
ครั้งเดียวเลยจริง ๆ เลย
ครั้งเดียวครั้งหนึ่งเปิดครั้งเดียวอันนี้ก็คือ
ผมไม่ค่อยผมไม่เชื่อตอนแรก ผมจะลองข้างหนึ่งก่อน
ครับ
อ่าฮะ
ผมก็เลยเปิดดู แต่ก่อนเครื่องข้างนู้นมันจะเป็นระบบสองครั้งรดน้ำสองครั้ง
อ่า
เปิดสองล็อก เปิดทีเดียวใช้เครื่องเล็กเครื่องสามแรงเปิดหมดเลยทั้งร้อย
อืม
อืม
สองร้อยต้น
ครับ
โอ้ เหลือเชื่อ ตั้งแต่นั้นเปลี่ยนเลยครับ ไม่เอาแล้วหัวเดิมเปลี่ยนหัวฟินเลย
เปลี่ยนหมดเลย
แล้ว พอเราใช้เนี่ยหัวรัศมีวงตอนเนี้ยวงน้ำออกมา ขนาดไหนได้ครับ
สองเมตรสามเมตรได้ครับ
ประมาณสามเมตรเลยนะ
ครับ
สามเมตร
โอ้ก็นี่ก็นี่ออกมา
ใช่
เลยทรงพุ่มเลย
ใช่ครับ
นะครับ อ่าเลยทรงพุ่ม
เปิดทั้งแปลงเปิดกี่นาทีหรือเปิดกี่ชั่วโมง
แต่ก่อนสามชั่วโมง
อ่าตอนนี้เหลือ
อ่า
ตอนนี้ชั่วโมงเดียว
เหลือชั่วโมงเดียว
ครับ
ชั่วโมงเดียว
อืม
อ่า
โอ้
ระบบไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้า
ระบบไฟฟ้าเครื่องห้าแรง
ครับ
ก็เท่ากับว่าแต่การเปิดน้ำแต่ละครั้งเนี่ยเราจะประหยัดค่าไฟไปสองชั่วโมง
ใช่
ใช่
ต่อครั้งนะครับก็เปิดหนึ่งชั่วโมงวันเว้นวัน
ครับ
เหมือนเดิมปกตินะครับ ก็ในเรื่องของอ่า หัวฟินแปด ที่ราคาอาจจะดูสูง
ใช่
ครับ
แต่จริงๆแล้วมันไม่แพงเลยนะครับ
มันไม่ก็ไม่แพงครับ ถ้าใช้แล้ว
เพราะว่ามันตอบโจทย์นะครับเดี๋ยวให้ให้มาดูใกล้ๆตรงนี้นะครับ
ใช่
อ่ะ นี่นะครับ อ่า อันนี้หัวหัวฟินแปดหัวใหม่นะ เดี๋ยวให้พี่บีแนะนำนิดนึงครับหลักการใช้งานของมัน
ก็อันนี้เป็นหัวชดเชยแรงดันนะครับ ประสิทธิภาพเขาก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย ลิตรต่อชั่วโมงนะครับ ก็คือในส่วนของแปลงนั้นเองเนี่ยต้นสี่ปีตอนนี้วางอยู่ต้น อ่าสองหัว
สองหัวครับ
อ่าถ้าเราคำนวณแล้วก็คือเปิดประมาณ หัวหัวหนึ่งก็คือถ้าหนึ่งชั่วโมงได้ร้อยลิตรถ้าได้สอง
อ่าประมาณ
สอง
สองหัวก็สองร้อยลิตร
สองร้อยลิตรอ่าทีนี้เราก็เปิดอยู่ประมาณอ่าชั่วโมง
ครับ ครับ
ชั่วโมงหนึ่งเราก็ได้สองหัว ต้นทุเรียนก็ รับน้ำเพียงพอแล้ว
ครับ
สองร้อยลิตร ทีนี้หลักการของไอ้ตัวเนี้ย มันจะมีไอ้ตัวเขี้ยวสีเทาๆนะครับน้องโอมขยับเข้ามาดู
อ่า
อ่าหัวนี้ ตรงเนี้ยจะเป็นตัวบังคับรัศมีของวงน้ำนะครับ คือตอนซื้อมาแรกๆไอ้หัวเนี้ยมันจะงุ้มอยู่
อ่ามันจะงุ้มปิดอย่างนี้
อ่ามันจะงุ้มปีกอยู่
ครับ
ทีนี้ อ่าเราต้องการให้วงน้ำมันกว้างขึ้นก็คือเราจะงัดตัวนี้ขึ้นมา หรือเราจะตัดออกไปเลยก็ได้
ง้าง จะง้างหรือจะตัดออกก็ได้ครับ
ครับ ปัญหาอีกในส่วนของหัวฟินแปดนิดนึงนะครับ ก็คือในส่วนของตัว อ่ารูที่มันมีขนาดเล็กนะครับ มันจะมีปัญหาเรื่องการอุดตันบ่อย ทีนี้ก็ เวลาเราแกะทำความสะอาดนะครับ เราจะเอาแผ่นสีส้มนี้ออกแล้วก็เปิดน้ำล้าง
อ่า ตัวแผ่นไดเฟรมนี้ห้ามห้ามแกะออกห้ามหายด้วย
อ่า เพราะมันเป็นตัวเป็นตัวชดเชยแรงดัน
ใช่ครับ
ทีนี้ปัญหาเรื่องการอุดตันก็เดี๋ยวจะแนะนำนะนิกต่อไปก็คือในส่วนของชุดกรอง
ครับ
นะครับ มันจะมีชุดกรองที่เป็นแบบทั้งอ่า manual แล้วก็ semi-auto แต่นี้ในส่วนของนานิกถ้าหลังเก็บเกี่ยวปีนี้ก็คิดว่าน่าจะมีทุนเหลือที่จะ
ครับ
เปลี่ยนชุดกรอง auto ไปเลย
ใช่ครับ
ครับ มันก็จะทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนะครับ
ชุดกรองออโต้นี่มันทำงานยังไงพี่
อ่า
มันไม่ต้องแกะออกมาล้างใช่ไหมครับ
ของเดิมก่อนหน้าเนี่ยของ Infinity จะเป็นอ่า ท่อสีดำๆ
ครับ
อัตราการ flow น้ำอยู่ที่ประมาณ สามหมื่น ลิตรนะครับ
อืม
ทีนี้ในส่วนของหัวนานิกเองเนี่ยตอนเนี้ย ทั้งสวนเนี่ยแปดร้อย ก็ต้องติดถ้าเป็นตัว manual ทั่วๆไปเนี่ยก็จะอยู่ประมาณสามตัว
ครับ
ครับแล้วก็ในส่วนของถ้าเป็น semi-auto ก็อยู่ที่สามกระบอกเหมือนกัน
ครับ
แต่ความแตกต่างกันก็คือว่า แบบ manual เนี่ยเราต้องถอด ต้องถอด ออกแกะออกมาล้างเองอะไรเองนะครับ
อืมครับ
มันก็จะยุ่งยากแต่นี้ถ้าเป็นแบบ
อืม
semi-auto นะครับเหมือนที่เรารีวิวกันในเพจของระบบน้ำ Infinity เองหรือในส่วนของเกษตรทันใจเองเนี่ยระบบ
ครับ
semi ก็คือเราแค่เราไม่ต้องไปถอด
แค่บิด
แค่
เปิด
เปิดวาล์ว
มันก็จะล้างอัตโนมัติเอง
อ่ามันจะล้างเอง
อ่าครับ
ล้างของมันเองนะครับ
อืม
ก็อันนี้เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวหลังจากที่นันเน็กเปลี่ยนนะครับ
โอเคทำงานง่ายขึ้นแล้วก็แล้วก็แปลงนี้เนาะนะเน็กคือเป็นแปลงเป็นแปลงทุเรียนสาวนะครับ
อ่าใช่
ครับ
ถ้าถ้าดูเนี่ยก็คือตอนเนี้ยใบเขาจะเสมอนะครับเนี่ยใบเสมอกันทั้งแปลงเลยนะครับใบจะเริ่มนิ่งนะครับเพราะว่า เรา จะสอนสาวกันปีแรก
ครับ
อ่าสอนสาวกันปีแรกนะครับอาจจะติดต้นละห้าลูกสิบลูกก็ถือว่าเป็นปีแรกนะครับ
อืม
อ่าปีนี้ก็สะสมอาหารไปแล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของปุ๋ยก็เดินในแนวของอินทรีย์เคมี
ครับ
อ่านะครับ แล้วก็การที่เราเปลี่ยนหัวน้ำตอนนี้เนี่ยในจังหวะของการอัดน้ำกระแทกดอก
อืม
เราก็จะทำง่าย แล้วก็ในการคุมยอดคุมใบมันจะง่ายเพราะว่าเวลาเราเปิดน้ำปุ๊บเนี่ย เราจะเปิดพร้อมกันเลย เปิดเช้าทุกต้นก็จะได้รับ
ครับ
เช้าพร้อมกันหมดเลยการแตกใบอ่อน
พร้อมกันหมด
การแก่ของใบก็จะพร้อมกัน ในช่วงของการกักโศก จังหวะที่กักโศกแล้วน้ำคิดว่าเออต้นโศกเพียงพอแล้วอัดน้ำเราก็สามารถอัดน้ำกระแทกดอกได้ทีเดียวเลยนะครับ
ครับ
จะแปดร้อยลิตรพันลิตรน้ำไม่เลน
มันจะได้ในช่วงเวลาเดียว
อ่าเพราะฉะนั้น
อ่า มันจะง่าย
การออกดอกเนี่ยมันจะมาสม่ำเสมอกันเลยใต้ท้องกิ่งมันจะมาง่ายนะครับ
อืมอ๋อครับ
แล้วจังหวะที่เราเบ่งพูก็ยิ่งง่ายก็ไม่ใหญ่เลย
ครับ
เพราะจังหวะนั้นเนี่ยเราต้องการน้ำเยอะนะครับแปดร้อยลิตรพันลิตรเพื่อเบ่งพูขยายพูเนี่ยเราสามารถเปิดทีเดียวได้เลย โดยที่น้ำไม่เลนไม่ไหลทิ้ง
ครับ
นะครับ แล้วก็ในส่วนของนั้นนี่ก็จะลดเรื่องปัญหาของน้ำขังที่มันเป็นแอ่งเป็นแอ่ง
ใช่
นะครับ เพราะว่าอ่ามันไม่ได้อยู่ที่อัตราว่าเราจะให้น้ำเยอะขนาดไหน มันอยู่ที่ว่าเราให้แล้วน้ำเนี่ยมันมีประสิทธิภาพในการแทรกซึมลงดิน แล้วก็พืชนำมาใช้ได้ได้ดีที่สุด
ใช่
แล้วนันเน็กก็จะประหยัดน้ำในบ่อได้มากขึ้น
ครับ
เพราะว่าเราเติมน้ำบาดาลเข้าด้วยนะครับ บาดาลเราเติมเราดูดเข้า
ใช่
เพราะฉะนั้นบาดาลก็จะเติมเข้าได้เรื่อยๆ ถ้าเป็นเมื่อก่อนในหัวเท่าไหร่สี่ห้าร้อยลิตรใช่ไหมครับพี่บี
ใช่
น่าจะประมาณนั้น
อ่าพอเปิดทีน้ำเนี่ยเลนเลย
มันจะเลนไปเลย
เวลาเปิดน้ำรถทุกทีหัวเก่านะจะเห็นเลยน้ำในสระรถพ
ครับ หวูบเลยใช่ไหมครับ
ด
อืม
แต่นี่เมื่อวานเปิดไม่เห็นเลยไม่เห็นน้ำว่าจะลงดู
น้ำออกน้ำเติมเข้า
ก็อันนี้
ไม่ออกเลยดูไม่ออก
อันนี้อันนี้ก็เดี๋ยวเจ้าของสวนต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆแล้วมาดูว่าข้อมูลของ
ใช่
ครับ
Infinity เป็นยังไง
ใช่
อ่า
เพราะว่าอันนี้ก็เราก็เข้ามาแนะนำให้นานิกเปลี่ยนเรื่องตัวระบบน้ำอะ
ครับ
ครับ
เนาะเพื่อให้ง่ายต่อการดูแลการจัดการสวน แล้วก็หลักๆก็คือเรื่องต้นทุนนั่นแหละ เพราะทุเรียนก็คือเกี่ยวกับเรื่องต้นทุนเป็นเป็นหลักเลย
ใช่หลังจากนี้เราจะประหยัดประหยัดตรงนี้ยาวก็คือหนึ่งน้ำเนี่ยลดลงสองค่าไฟ
ใช่ ลดลง
น้อยลงนะครับสามในเรื่องของการป้องกันมดแมลงที่จะเข้าไปทำลายเนี่ย
ที่หัว
อ่าก็น้อยลงหรือ
อืม
น้อยลงไม่มีเลย
ไม่มีเลยเพราะหัวมันเปิดปิดได้
ครับ
นะครับสี่คือวัสดุของระบบน้ำ Infinity เนี่ยแข็งแรง
ครับ
ใช่
นะครับส่วนที่เคยใช้มา
นานก็
สี่ห้าปีนี้ก็ยังปกติอยู่นะครับ
ยังไม่เปลี่ยนเลยยังไม่มีเปลี่ยนเลย
ใช่ยังยังปกติหัวแข็งแรงนะครับ
อ่า ครับ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
เพื่อรองรับอนาคต
อ่า
การให้ปุ๋ย
ระบบน้ำ
หรือไปกับระบบน้ำไม่ว่าจะเป็นฮิวมิก
ใช่
บาซิลัส ไตรโคเดอร์มา ที่สามารถละลายน้ำได้
ครับ
หรือธาตุอาหารอื่นๆที่ละลายน้ำได้ เราก็สามารถปล่อย
ใช่
มากับระบบน้ำได้
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับตอนนี้พี่บีของเก๊ของก๊อปมาเยอะเลยนะครับ
อ่า
อ่า
อย่าลืมสังเกตนะครับหัวน้ำฟินแปดเนี่ยต้องมีโลโก้ Infinity
Infinity ใช่ครับ
นะครับแล้วก็สี
สีแดงแผ่นไดอะเฟรมข้างในจะเป็นสีแดง
อ่าแผ่นข้างในเป็นสีแดงแล้วก็ไอตัวหัวมันข้างนอกเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าเป็นสีฟ้านะครับอ่าเป็นสีฟ้าเท่านั้นนะครับเพราะอย่าลืมว่าแผ่นถึงจะเป็นแผ่นกลมๆข้างในก็จริงแต่ความหนาความทนทานการชดเชยแรงดัน
ใช่ การเล่นตัว
มันไม่
มันไม่
การ
เท่ากัน
เหมือนกัน
ยืดหยุ่นดีกว่า
อ่าการยืดหยุ่นการ
ใช่ครับ
แน่นกว่า
เล่นตัวไม่ไม่เท่ากันไม่เหมือนกัน
ใช่ก็ขอฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะครับสำหรับเกษตรทันใจวันนี้ก็ขอบคุณน้าเน็กเป็นอย่างมากเลยครับสำหรับการ
ครับสวัสดีครับขอบคุณ
ครับ
รีวิว
ครับ
สวัสดีครับ
นะครับครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณครับสวัสดีครับ